วันนี้นะคะ ปุยฝ้ายก็จะมาบอกเคล็ดลับผิวสวยของปุยฝ้ายค่ะ ตัวช่วยที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างมากิเบอร์รี่ และวิตามินผิวอีกมากมาย นั่นก็คือตัวนี้เลย Boom Gluta Shot ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าผ่านการพิสูจน์ว่าดูดซึมดีถึง สองร้อยห้าสิบ เท่า และได้ไปคว้ารางวัลที่ Seoul International Invention Fair สองพันยี่สิบ ที่กรุงโซลมาอีกด้วย ซึ่งวิธีกินก็ง่ายมากๆเลย แค่ฉีกซองแล้วกรอกใส่ปากใต้ลิ้นค่ะ เจ้ากลูตาก็จะดูดซึมได้เลยทันทีโดยไม่ต้องทานน้ำตามค่ะ สาวๆ คนไหนที่อยากมีผิวสวยใสแนะนำเลยค่ะ Boom Gluta Shot
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายก็มีกูต้าตัวใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ นั่นก็คือ BOOM กูต้าช็อตตัวนี้นั่นเองค่ะ จะบอกว่าได้ลองกินมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ สังเกตได้เลยว่าสามารถฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆ ยิ่งเวลาออกแดดนะคะ ผิวจะดูขาวแล้วก็วาวมากๆเลยค่ะ วิธีกินนะคะง่ายมากๆเลย แค่ฉีกซองแล้วก็กรอกใส่ปากแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องผสมกับน้ำก็ได้นะคะ การกินแบบนี้นะคะทำให้ดูดซึมได้ดีมากขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบ เท่าอีกด้วย แล้วก็กูต้าตัวนี้นะคะ เขาก็มีส่วนผสมที่สามารถต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ได้สูงสุดอีกด้วยค่ะ ใครที่บอกว่าตอนนี้ผิวคล้ำเสียจากแดดมานะคะ แนะนำให้ไปลองตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าทรายได้ลองกินแล้วแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลย เห็นผลมากๆเลยค่ะ